Destination แห่งใหม่ใจกลางกรุง DUSIT CENTRAL PARK เซ็นทรัลเปิดใหม่ที่ใครมาแล้วต้องเช็คอิน สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่ DUSIT CENTRAL PARK เป็นห้างเปิดใหม่แต่ยังไม่เป็นทางการนะครับทุกคนมาถึงก็พาทุกคนไปจุดเช็คอินที่ฮิตที่เป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือจุดเช็คอินที่ถ่ายรูปที่เป็นบันไดเลื่อนของเซ็นทรัลแบบนี้เลยนะครับ ของจริงบอกเลยว่าสวยมาก และห้างเปิดใหม่แห่งนี้มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย มีโซนต่างๆ ให้เลือกให้ช้อปปิ้งบอกเลยว่าใครมาเดินไม่เบื่อเลยนะทุกคน และที่สำคัญเดี๋ยวพาทุกคนไปสวนที่เป็นเซ็นทรัลพาร์คกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครมาแล้วห้ามพลาดเลยนะครับทุกคน เพราะวิวของที่นี่สวยมากๆ อันนี้ก็เดินมาในส่วนของ park แล้วนะครับ มีที่เล่นของเด็กด้วย และที่นั่งเล่นถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ก็สวยมาก พื้นที่ของสำนักงานนะครับ ตรงนี้ก็สวยเช่นกัน และลานน้ำพุที่เขาบอกว่าฮิตกันอยู่ตอนนี้ จุดทางเดินต่างๆ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมีวิวแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ สวยมากทุกคน และมุมนี้ผมชอบมากเลยนะครับ สวยจริงๆ DUSIT CENTRAL PARK เป็นห้างเปิดใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นทางการ อยู่ใกล้กับโรงแรมดุสิตธานี วิวตรงข้ามก็จะเป็นสวนลุมพินีแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นห้างที่วิวสวยที่สุดในกรุงเทพในตอนนี้เลย ใครมาก็เผื่อเวลากันด้วยนะครับ เพราะตอนที่ไปก็คนเยอะมากแล้วเป็นวันธรรมดาด้วย และอยู่ใจกลางกรุงเทพด้วยนะ ถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ